สวัสดีครับ วันนี้เรามาพูดถึงการสาน Vector แบบไม่ ไม่ซ้อนกันนะครับ คือเขามีช่องว่างอยู่นะครับ เวลาเราสร้างงานเนี่ยนะครับ เราก็ใช้เป็นแบบ เราจะวาดรูปวงกลมขึ้นมาหนึ่งวงนะครับ ขณะวาดกด Ctrl นะครับ มันจะรักษารูปทรงไว้กลมนะครับ ล็อกแบบไว้ก่อน แล้วพอเราได้ตรงนี้แล้วนะครับ คือมันตรงกับขอบแล้ว ให้เรากดตัว Shift ค้างไว้นะครับ แล้วลากออก แล้วคลิกขวาบวก แล้วก็จับสองตัวนี้ combine นะครับ combine จับเข้าไปเพื่อที่ให้เขาเห็นเป็น เป็นตัวอย่างนี้นะครับผมเอา fill ออกก่อน ทีนี้เรามามองดูนะครับ คือช่องช่องว่างเขาจะมีช่องว่างหน้ากับหลังด้วยเลย จะใช้วิธี contour ก็ได้นะครับ contour นะครับ ออกนอก outside หนึ่ง step นะครับ จนกระทั่งเขามาสนิทกับตัวของของขอบที่เหลืออยู่ จุดหก อีกนิดนึงจุดเจ็ด พอเราได้ตัวนี้มาแล้วนะครับ เราก็อันนี้เราจะมอง มองไม่เห็นตัวเขาเดี๋ยวเราต้องลงสี ลงสีลายของ contour ให้เห็นนะครับ เห็นไหมครับ แค่นี้เราก็จะเห็นแล้ว เราเรามองดูนะครับ มันจะออกเป็นลักษณะแบบ มีเส้นขอบ นะครับ เราก็ copy ตัวเส้นขอบนี้นะครับ วางที่ตำแหน่งของ ของตัว ตัวถัดมานะครับ และสองตัวนี้เราก็ copy ลงมา หลังจากนี้เขาก็สานเป็นตัววัตถุ เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ นำมานำตัว ที่เราทำขึ้นมาเนี่ย แยกมา ทีนี้เรามาลงสีนะครับ เรามองดูตรงนี้นะครับ ตัวสีฟ้าก่อน เราใช้ Smart Fill Tool นะครับ หยอดในช่องว่างนะครับ เริ่มจากตรงนี้นะครับ ช่องแคบ ช่องว่าง เดี๋ยวพอดีตัวนี้มันติด นี่เรายกขึ้นไปนิดนึง มันติดขอบของ bitmap ด้วย แล้วก็หยอด Smart Fill Tool จะเห็นไหมครับว่าช่องว่างผมจะเว้นไว้ ทีนี้ตัวตัวนี้เราก็ จับ จับตัวที่เป็นเศษๆที่เป็นกระบังนี้นะครับ กับตัวนี้กับตัวนี้ มาทำการมัดรวมกันเห็นไหมครับ มันก็จะได้ขอบของตัวสีน้ำเงินแล้ว ต่อไปตัวสีเหลืองนะครับเราก็ทำลักษณะเดียวกันนะครับ ดูจากเส้นนี้ มาถึงตรงนี้เว้นนะครับ เว้นให้สีดำ แล้วตรงนี้ก็เชื่อม ตรงนี้ก็เว้นนะครับ จากนั้นเราก็จับ เว้นรวมกัน จับตัวใน เว้นรวมกันเห็นไหมครับมันก็เป็นมันก็เป็นชิ้นเดียวกันแล้วก็ลงเป็นสีเหลือง เหลืองเข้มหน่อย คือตัวนี้เราได้ลง ลงเป็นลักษณะอย่างนี้นะเห็นไหมครับจะมีการ เว้นเว้นช่องไฟไว้ พอเราทำเสร็จทุกทุกตัวแล้วนะครับมันก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ เห็นไหมครับมันก็ เราก็เอาเส้นตัวต้นแบบออก ก็จะเหลือจากโครงมันก็จะติดกันอย่างนี้ลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ค่อยมาจับเชื่อมกันมันก็จะได้เป็นแบบนี้ นะครับวิธีสานวัตถุแบบ ไม่ไม่สนิทกันนะครับเป็นแบบเว้นช่องว่าง